วิญญาณรายงานตัวโดยพระภาวนาวิสุทธิคุณ หลวงพ่อจรัญ อาตมามีเรื่องวิญญาณจะเล่าให้ฟังสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องวิญญาณมารายงานตัว เพื่อเจริญกรรมฐานที่วัดอัมพวัน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เขาคือวิญญาณของนายวิโรจน์ปัญจบุรี จำเป็นจะต้องกล่าวประวัติของนายวิโรจน์สักนิดหน่อย นายวิโรจน์ปัญจบุรีเกิดเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง ถนนประตูชัย ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา บุตรนายวิรัตนางม่อนแก้วปัญจบุรี มีพี่น้องร่วมท้องกันสี่คน นายวิโรจน์เป็นคนที่สอง มีการศึกษาดีเรียนดีมาตลอด คือจบสายสามัญจากโรงเรียนพะเยาพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ศึกษาต่อที่วิทยาลัยครูเชียงราย ได้รับประกาศนียบัตร วิชาการศึกษาชั้นสูงวิชาเอกพละศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และได้รับปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเอกพละศึกษา เมื่อวันที่ สอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เมื่อเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ระหว่างที่นายวิโรจน์เป็นนักศึกษา วิทยาลัยครูเชียงราย ได้รับคัดเลือกเป็นผู้แทนนักศึกษามาเข้าค่ายพัฒนาจิตใจ ที่วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จัดโดยสภายุวพุทธิกสมาคมแห่งชาติ มีผู้แทนนักศึกษาจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วประเทศมาเข้าค่ายเจ็ดวัน มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นายวิโรจน์ปฏิบัติได้ดีมาก เหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบ เป็นคนไม่ข้องแวะกับอบายมุขเลย นายวิโรจน์มีแฟนคนหนึ่งเป็นคนจังหวัดเดียวกัน เขารักกันมาก เมื่อเรียนจบแล้ววิโรจน์สอบบรรจุได้เป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยครูเชียงราย แฟนของวิโรจน์สำเร็จปวช เรียนต่อปวส แล้วลาออกไปทำงานที่อำเภอหนึ่งในจังหวัดพะเยา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เขามีโครงการอบรมกันที่วัดอัมพวันอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้อธิบดีสมพรเทพสิทธิธา ประธานสภายุวพุทธ ผู้จัดการอบรมได้เชิญ รัฐมนตรี ร้อยตำรวจโทชาญ มนูธรรม มาเป็นประธานในพิธีเปิด จะนำเครื่องบินมาลงที่นี่ อาจารย์สมเด็จมุงเมือง ซึ่งเคยมาเข้าค่ายพัฒนาจิตใจที่วัดอัมพวันสมัยเป็นนักศึกษาปกศสูง ต่อมาเรียนสำเร็จปริญญาโทเป็นอาจารย์วิทยาลัยครูเชียงราย อาจารย์สมเด็จชวนนายวิโรจน์ว่าไปไหม นายวิโรจน์บอกว่าไปแน่ เพราะเจริญสติปัฏฐานที่นี่แล้วมันซาบซึ้งใจเหลือเกินอาจารย์สมเด็จบอกให้นายวิโรจน์ไปเป็นวิทยากรและช่วยควบคุมนักศึกษาที่วัดอัมพวัน นายวิโรจน์บอกยินดีมาก วิโรจน์ได้ชวนแฟนคือกัลยาให้มาอบรมด้วย แต่กัลยาปฏิเสธบอกว่า คุณไปก่อนเถอะเอาไว้แก่ข่าวคุณย่าคุณยายเสียก่อนกัลยาไม่สนใจไป วิโรจน์ก็เตรียมกระเป๋าสองลูก มีเป้กระติกน้ำร้อนน้ำเย็นพร้อมพอดีจะต้องไปเล่นกีฬา แล้วถึงจะมาเขาก็เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยตั้งใจมั่นจะไปแน่มีศรัทธาร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาอบรมที่วัดอัมพวันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ห้าวันห้าคืน จะนำนักศึกษามาประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คน สิบหก ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อนถึงกำหนดจะไปวัดอัมพวันห้าวัน วิโรจน์ขี่จักรยานยนต์ไปรับแฟน ให้แฟนซ้อนท้ายมาเดชะกฎแห่งกรรมดลบันดาลรถชนทันที วิโรจน์ตายคาที่แฟนก็ไปตายที่โรงพยาบาล วิโรจน์ตายหัวเละไส้ทะลัก มอเตอร์ไซค์พังแฟนตายวันรุ่งขึ้นคือ สิบเจ็ด ตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ญาติตั้งศพที่วัดในหมู่บ้านแยกกันของใครของมันไม่ได้ตั้งรวมกัน วิญญาณแยกออกจากร่าง พอตายแล้วนายวิโรจน์เล่าว่าเขาตั้งสติของเขาดีเขาออกมายืนพิจารณาสังขารของเขาว่าหัวเละไส้ออกไปแล้ว เขาก็มายืนเขามีสติครบ นี่ไม่ใช่ว่าศพตายแล้ววิญญาณจะอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวญาติโยมจะเข้าใจผิด และเวลาที่ใส่หีบโลงเข้าไปแล้ววิญญาณคงอยู่ในโลงศพไม่ใช่ เขายืนยันเลย เขาก็ตามไปยังที่ตั้งศพของเขาอาบน้ำศพเขาก็ยืนดู หัวเละก็ดูสังขารของเขาอาบน้ำศพตามประเพณีเขาก็รู้หมด และก็เอาศพใส่หีบตั้งบำเพ็ญกุศลพระก็เริ่มสวดบำเพ็ญกุศล มีสวดพระอภิธรรม อาตมาก็ถามว่าพอตั้งศพแล้ววิญญาณไม่อยู่ตรงนั้นหรือ เขาบอกว่าไม่อยู่บางทีเราก็เคาะโลงบอกว่า แม่ออกมาพระจะสวดแม่ทานอาหารเสียก็เคาะกันไป ดีเหมือนกันกตัญญูรู้พระคุณ แต่ที่จริงแล้ววิญญาณออกมาหาได้อยู่ที่เรือนล่างไม่หรอก ความจริงเป็นอย่างนี้ ในที่สุดพอตั้งศพเรียบร้อยดีแล้ววิญญาณนายวิโรจน์ก็มาถึงนี่ทันที วิญญาณนายวิโรจน์มาจนถึงวัดอัมพวัน ญาติโยมโปรดฟัง จิตเตสังกิริเถ ทัคคติปฏิกังขา จิตเศร้าหมองแล้วทุกขติเป็นที่หวังได้ จิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา จิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นที่หวังได้ จิตนี้จะไปไม่ติดไฟแดงไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถึงเลย โยมนั่งหลับตานึกถึงบ้านถึงเลยนึกถึงที่นอนเราถึงเลย นึกถึงครัวก็ถึงเลย เหมือนอย่างโยมนั่งพักอยู่ที่นี่ จะไปที่หอฉันรับประทานอาหารมันจะเลี้ยวตรงนี้หยุดตรงโน้นไม่ได้ มันถึงเลย นั่งเก้าอี้ตรงไหนก็ตรงนั้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆในที่สุดเขาก็มาถึงวัดอัมพวันในวันที่สิบหกตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนั่นเอง พอดีที่นี่มีอบรมนักศึกษาวิทยาลัยครูเทพสตรี และปิดการอบรมในวันนั้น ที่หอประชุมมีเก้าอี้อบรมทั้งวิชาการมีปฏิบัติกรรมฐานน้อย ยังไม่ได้ปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดอะไร สมัยนั้นเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปฏิบัติอย่างไม่เคร่งครัด ก็มีโต๊ะเก้าอี้ พอวิทยาลัยครูเทพสตรีอบรมเสร็จออกไปแล้วก็ทำความสะอาดกัน ตอนนั้นมีพระภิกษุปริญญาโทหนึ่งรูปปริญญาตรีหนึ่งรูปมาบวชสิบห้าวัน ไม่ได้สนใจมาเจริญกรรมฐานต้องการมาบวชพักผ่อนดูหนังสือจะไปอเมริกาจะไปต่อปริญญาเอก ไม่ได้มานั่งกรรมฐาน อาตมาก็บอกว่า นี่คุณต้องการจะไปเรียนหนังสือต่อควรนั่งกรรมฐานเสีย จะได้ไปเรียนสำเร็จมีปัญญาดี โอ้ยผมไม่สนใจหรอกผมจะดูหนังสือจะต้องเดินทางไปอเมริกา องค์ปริญญาตรีก็เหมือนกัน แต่เขาก็ขยันดีมาช่วยกวาดตอนนั้นยังไม่มีพรม ที่มีพรมเพราะคุณแม่สิริกรินชัยพาพวกโยมมา ในรายการยุวพุทธิกสมาคม เลยก็มีพรมปูให้นั่งได้มีอานิสงส์ขึ้น ก็นั่งกวาดโน่นกวาดนี่ที่ผมไม่มีก็ใช้เสื่อปูเอาและเอาเก้าอี้ตั้ง เมื่อเอาเสื่อออกฝุ่นเยอะแยะก็ทำความสะอาดกันปัดกวาดอะไรทำนองนี้ อาตมานั่งบนเก้าอี้พระปริญญาโทปริญญาตรีก็มาช่วยกวาดอยู่ใกล้ๆตอนเย็นมากแล้วพวกที่เลิกอบรมกลับกันไปแล้ว สักประเดี๋ยวมาแล้ววิโรจน์ถือกระเป๋ามาสองลูกเป้ก็วางอยู่มากราบอาตมา อาตมาก็ถามว่าเอ้ามาอย่างไรกันนี่ เขาบอกมาอบรม มาอบรมอะไรยังไม่ถึงเวลาอีกตั้งหลายวันเริ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้า ร้อยยี่สิบหก นี่เพิ่งวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก มาอย่างไร เขาก็รายงานตัวเลย กับผมวิโรจน์ครับ หลวงพ่อจำได้ไหม อ๋อ จำได้ครับคล้ายครับคา ก็ผมมาอบรมไงเล่า ผมนั่งเจริญสติปัฏฐานสี่ นั่งน้อย แต่ผมก็กลับไปนั่งต่อที่บ้าน ผมสนใจมากครับ จะมาตอนนี้ผมก็บอกกับผอ.สมเด็จมุงเมืองไว้ บอกต้องมาแน่ ถึงยังไงก็มา และผมก็อุตส่าห์ไปชวนแฟน เขาเล่าถึงนางสาวกัลยาให้ฟังว่า เขาไม่มาหรอกครับ ผมต้องมาคนเดียว แล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ผมขับมอเตอร์ไซค์เอาแฟนซ้อนท้ายไปถูกรถชนเละตายแล้ว อาตมาขอแทรกตรงนี้ที่บอกว่าตายอยู่กลางถนนรถชน แล้ววิญญาณอยู่ตรงนั้นไม่จริงเสมอไป คนที่จะอยู่เฝ้าตามถนนหนทางคือพวกสัมภเวสีไม่มีสติ คนที่ไม่ได้ฝึกอะไรไว้ตายที่ไหนแล้วมักจะหาที่อยู่ไม่ได้ ไม่ได้สร้างบุญกุศลไว้เรียกว่าสัมภเวสี ตัวตายอยู่ด้วยอำนาจโลภะเป็นเปรตอสุรกาย ถ้าตายด้วยอำนาจโทสะส่วนมากเป็นโยมผู้หญิงเครียดแค้นกับสามี เรื่องสาวเป็นผีดิบไปเที่ยวกินเลือดผู้ชาย สำหรับอสุรกายตายด้วยอำนาจโลภะ มันจึงเป็นสัมภเวสี มันจึงจะเฝ้าที่ ยกตัวอย่างง่ายบางระจันนายจันหนวดเขี้ยว ขุนสันพันเรียงเป็นต้น อย่าลืมนะที่ค่ายบางระจันตายด้วยอำนาจโทสะกำลังรบพุ่งชิงชัย กำลังมีอำนาจโทสะต่อต้านกัน เลยล้มหายตายเฮี้ยนมาก เมื่อสมัยก่อนนั้น ใครจะไปเอาไม้แดงที่วัดโพเก้าต้นไม่ได้นะ และน้ำสระหลวงพ่ออาจารย์ธรรมโชติ ใครจะไปตักไม่ได้ เอาไปใส่กา การะเบิดเลย และอีกดอกจันเก้าตรา ใครเอาไปต้องเอาไปคืน อาตมาก็เคยไปเอาแต่ไม่คืน เพราะอาตมาพูดกันรู้เรื่องจำไว้ แต่นี่จะไม่เล่าเรื่องดอกจันเก้าตรา อาจารย์ธรรมโชติไม่ได้เป็นอาจารย์อยู่ที่วัดโพเก้าต้น เป็นพระอยู่วัดเขาขึ้น อำเภอเดิมบางนางบวชทางบางระจันไปนิมนต์ให้มาอยู่วัดโพเก้าต้นมาช่วย ไม่ใช่คนบ้านนั้น สมภารชื่ออาจารย์คงวัดโพเก้าต้น อาตมารู้ประวัติเลยก็ว่าอาจารย์ธรรมโชติเป็นเจ้าของวัดโพเก้าต้น ที่จริงไม่ใช่ อาจารย์ธรรมโชติท่านเก่งทางฌาน ท่านเก่งหลายอย่างอะไรทำนองนี้ โยมจำไว้ตายด้วยอำนาจโทสะจึงต้องเฝ้าอยู่อย่างนั้นนะ เฝ้าเฮี้ยน ดุด้วยนะ ดุแยกเขี้ยวยิงฟันด้วย ใครไปเอาของไม่ได้ตายเลย แต่เดี๋ยวนี้ทำไมไม่เฮี้ยน ในเวลาการต่อมาพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสร้างค่ายขึ้นมาแล้วถวายพระราชกุศล ในหลวงเสด็จมาทั้งสี่พระองค์มีการสร้างตัดลูกนิมิตถวายพระราชกุศล เลยวิญญาณก็ได้ไปเกิดแล้วจะไปเฮี้ยนได้อย่างไร ทำไมวิญญาณไม่เฮี้ยน ก็ได้เกิดหมดแล้ว อาจารย์วิโรจน์บอกตรงกันเลยบอกหลวงพ่อผมไม่ใช่สัมภเวสี นี่คุยกับผีเห็นกันหลายคนนะไม่ใช่โรคประสาท พระเห็นกันหมดกำลังทำความสะอาด เป็นที่น่าสังเกตว่าเขารู้ว่าเขาเป็นวิญญาณอย่างไร ฟังต่อไป ตอนที่มานั่งคุกเข่าอาตมาไม่รู้หรอกว่าเข้ามาตอนไหนเพราะพระมัวกวาดกัน มาถึงมานั่งแล้วก็มาทางหน้าหอประชุมมากราบเบญจางคประดิษฐ์สามหน แล้วรายงานตัวเลยบอกกับผมมาจากเชียงรายครับ หลวงพ่อจำได้ไหมวิโรจน์ครับ ก็ใครจะไปจำได้นักศึกษาตั้งเป็นร้อยๆ จำไม่ได้หรอกบอกจำได้ครับคล้ายครับคลา ผมเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไงครับ มานั่งเจริญสติปัฏฐานสี่ยังไม่ครบ ทำไมมาถึงก่อนกำหนดเขาล่ะเขาจะเข้าวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้นานี่เพิ่งวันที่สิบหกตุลาคมเท่านั้นเอง ผมได้ตายแล้ว พระนั่งเลยเอาไม้กวาดวางพอได้ยินเสียงผมได้ตายแล้ว ก็นั่งกันดูเอผีก็ไม่ใช่ ทำไมไม่ใช่ผี โยมอย่าเข้าใจผิดนะถ้าตาโบแล้วมีมือใหญ่ๆนะ เป็นผีโทรทัศน์ผีลิเกจำไว้ ผีลิเกมันออกมาอย่างนี้เขาทำให้เราดูถ้าผีจริงต้องมาอย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจผิด มาอยู่ในวัดนี้ไม่ต้องกลัวผีตาโบ อาตมาก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผีมั่งเหมือนกันตาโบแล้วทำผมยาวๆมือใหญ่ๆนั่นผีลิเกใส่หน้ากากแน่นอนที่สุดเลย ถามด้วยความรู้อีกเยอะและพระก็นั่งฟังกัน มีพยานหลักฐานอยู่ครบ พระปริญญาโทปริญญาตรีเริ่มสนใจแล้ว อาตมาถามว่าคุณมาอย่างไร หลวงพ่อครับ ผมกราบเรียนถวายว่าผมตั้งใจมั่นใจเลยผมมาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว ผมเจริญกรรมฐานผมก็ตั้งใจแล้วแต่ยังไม่ได้ขั้นตอนครับ ตอนนี้ผมมาเจ็ดวันเจ็ดคืน อาจารย์สมเด็จจะให้ผมเป็นวิทยากรควบคุมนักศึกษา และเอาใจใส่เป็นกรณีพิเศษด้วย และผมก็พอดีถูกรถชนตายในวันนี้แล้วผมก็รีบมาก่อนกระเป๋าที่ผมมานี่ไงผมเอามาหมด มีที่ใส่น้ำร้อนน้ำแข็งเป้คล้ายทหาร อาตมาก็ถามว่าเอาศพตั้งไว้ยังไง แฟนคุณอยู่ที่ไหน เขาบอกว่าอยู่อีกวัดหนึ่งคนละตำบลคนละที่ไม่ได้ตั้งรวมกัน น่าจะอยู่ที่หีบศพ ทำไมถึงมาอยู่อย่างนี้ เขาบอกว่าไม่จริงหลวงพ่อไม่จริง อย่าเชื่อว่าอยู่ที่หีบศพ เวลาจะสวดก็บอกเวลาจะกินข้าวก็บอกไม่ใช่ทั้งนั้นแหละ ถ้าอย่างนั้นสวดพระอภิธรรมสวดสังคหะใครจะฟังล่ะคุณคุณไม่อยู่ฟัง เขาบอกว่าหลวงพ่อครับ สวดให้ญาติที่มีชีวิตอยู่ฟังผมไม่ต้องไปฟังหรอก พวกเราจำไว้เพื่อจะไปอย่างนั้นบ้างจะอยู่ฟังหรือเปล่าอันนี้เรื่องจริง อาตมาก็ซักไซ้ไล่เลียง ไม่น่าจะสนเทอะไรแล้ว ก็มันเป็นกฎแห่งกรรมอันสำคัญ อาตมารู้เรื่องก่อนแล้ว จึงได้เล่าเรื่องให้อาจารย์สมเด็จเข้าฟังไว้ก่อน มันมีความหมายเดี๋ยวจะอ่านจดหมายให้ฟังอีกมีรูปถ่ายด้วย เขาก็รายงานว่าหลวงพ่อครับ จิตวิญญาณนี้มันถึงเลยนะครับ แล้วเขาก็อธิบาย พระปริญญาโทนั่งฟังปากหวอเลย ผมต้องมาเจริญวิปัสสนาแน่เพราะผมตั้งใจแล้วครับหลวงพ่อ เพราะเวลาในโลกมนุษย์มีค่าเหลือเกิน พระปริญญาโทนั่งนึกพิโทเอ๋ย เรามาบวชเราก็ไม่ได้ขอกรรมฐานผีมันยังมาเจริญกรรมฐาน เลยวันนั้นพระปริญญาโทปริญญาตรีเลยได้อบรมพร้อมกันไปด้วยนับว่ามีประโยชน์ดีเหลือเกิน อาตมาบอกสวดพระอภิธรรมน่าจะได้ฟังจะได้กุศล เขาบอกหลวงพ่อครับไม่จริง สวดให้ญาติพี่น้องฟังสวดให้คนเป็นฟังแต่วิญญาณนั้นไปสู่สถานแน่นอน คิดดีก็ไปทางดีคิดไม่ดีก็ไปทางไม่ดี แต่กับผมคิดมาก่อนนานแล้วว่าจะมาเป็นวิทยากรที่นี่และตั้งใจว่าจะมาปฏิบัติต่อเพราะคราวที่แล้วปฏิบัติเต็มที่เพียงสองคืนเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นวิทยากรมาผสมมากมายการปฏิบัติก็น้อยลงไป ผมก็ตั้งใจแล้วเขาว่าอย่างนี้ หลวงพ่อครับกับผมอ่อนใจเหลือเกินหลวงพ่อหาที่พักให้ผมหน่อยพักที่ไหน หลวงพ่อครับมีอะไรเรียกใช้ได้ขอประวารณาด้วยนะ พระนั่งเป็นแถวเลย ไปดูเถอะนะกุฏข้างโบสถ์ล่องไปทางใต้เลยที่ไหนว่างก็ไป พระพูดขึ้นว่า หลวงพ่ออย่าให้พักกุฏิผมนะ ก็ยังไม่แน่ว่าใช่ผีหรือไม่ แต่พระปริญญาตรีบอกว่าผมไม่เชื่อเลย อาจจะเป็นคนติดยาเสพติดอาจหลอกลวงเรา แล้วขอพักและจะมาลักของเรา ท่านก็คิดของท่านไกลดีและก็ลองดูก่อน เขาบอกว่าผมขอพักครับอ่อนใจเหลือเกินหลวงพ่อครับหลวงพ่อทราบไหมครับนักศึกษาจะมาถึงที่นี่เมื่อไหร่ อาตมาเอาเอกสารมาดูบอกว่าห้าโมงเย็นเขาจะมาทานอาหารเย็นที่นี่ หลวงพ่อเชื่อผมไหมต้องมาดึกอย่างน้อยต้องห้าทุ่มทีเดียวหรือสามทุ่มอาจจะมาไม่ถึง เพราะอะไร เชื่อผมเถอะครับเขาจะไปดูเขื่อนจังหวัดตากพานักศึกษาไปเป็นร้อยๆคน กว่าจะมาถึงต้องมืดครับ ขอหลวงพ่อกรุณาได้บอกไม่กลัวด้วยบอกอย่าเพิ่งทำเลย ทำมืดๆเถอะกับข้าวร้อนๆดีเขาจะได้ทานอร่อยๆผียังรู้ดีกว่าเราถ้าทำตอนห้าโมงข้าวปลาบูดหมด หลวงพ่อเชื่อผมเถอะจะมาดึกเขาจะดูเขื่อนจังหวัดตากก่อน เขาบอกต่อว่าเชื่อผมอย่างเดียวหลวงพ่อผมแน่นอนกว่าหลวงพ่อ ผมอ่อนใจจังผมขอพักหลวงพ่อจะให้พักที่ไหน เขาอ่อนใจมาตั้งแต่รถชน โยมจำไว้รถชนแล้วออกมายืนเขาฝึกสติของเขา เขาบอกหลวงพ่อครับถ้าผมไม่ได้ฝึกไปบ้าง ผมคงเลเพลาดพลาดไปไหนแล้ว ผมตั้งใจเตรียมกระเป๋าเตรียมเครื่องใช้ไม้สอยครบในระยะห้าวันที่มาอบรม พอสมควรแล้ว ที่ผมมาก่อนเนื่องจากรถชนพร้อมกับกัลยาแฟนของผมที่ได้ทำงานธุรการที่อำเภอแล้ว ผมก็สอบบรรจุครูได้แล้วที่วิทยาลัยครูเชียงรายครับ ผมขอพัก หลวงพ่อเรียกใช้ผมได้นะครับ จะให้ผมทำอะไรก็บอกนะครับ เอางานก็พักตามใจเถอะก็ชี้กุฏิไป เขาก็กราบสามหนกราบเสร็จแล้วก็เอาเป้สะพายเดินออกไป พระปริญญาโทนอนเลย อาตมาก็ต้องนอนบ้างสิ ดูสิเดินลอยไปบนพรมเลยเหนือพรมหนึ่งนิ้วไม่ถึงพื้นที่น่าสังเกตคือตาคว่ำแววตาไม่มีสังเกตง่ายๆตาไม่มองตาเรายิ้มแห้งก็มองพื้นเรื่อยเลย พอเดินออกไปแล้วพระเกลียวเลยออกไปก็หายตรงวิหารหลวงพ่อโต วิหารหลวงพ่อโตเมื่อก่อนยังไม่ได้สร้างเป็นศาลเทวดา ที่ต้นพิกุลโค่นเสร็จแล้วมาชวนแม่ชีสวดมนต์ต้นสัตบรรณอยู่ตรงนี้ยาวยี่สิบวา หลวงสมานวรรณกิจอดีตอธิบดีกรมป่าไม้มาที่นี่บอก หลวงพ่อต้นนี้อายุแปดร้อยปียาวยี่สิบวา อาตมาเห็นว่าต้นพิกุลโค่นล้มไปแล้วเทวดาหนีไปแล้ว เดี๋ยวเทวดาที่ต้นนี้หนีอีกก็จะโค่นทับโบสถ์พังหมด โบสถ์ไม่พังก็ลงกุฏิอาตมา ไม่กุฏิอาตมาก็หอประชุมพัง เลยก็ต้องโค่นเสีย โค่นแล้วเป็นยังไงโค่นแล้วชาวบ้านก็ขอไม้ไป มีเสียงไปร้องคางที่บ้านเขาต้องเอาไม้มาคืนเป็นที่รู้ทั่วไปของบ้านนี้ เทวดาไปเที่ยวร้องเลยก็ต้องปลูกศาลไว้ให้ อันนี้เรื่องจริงที่มีมาแล้ว มาเดี๋ยวนี้ก็สร้างเป็นวิหารให้สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่าพรมน้ำมนต์ ผลสุดท้ายพระก็วิ่งตามออกไป เปิดกุฏิดูหมดเลย แม่ชีแตกตื่นไปเปิดดูหมดก็ไม่มี ไม่มีกระเป๋า พระปริญญาตรีปริญญาโทบอกหลวงพ่อรับกรรมฐานทำยังไง ผียังมา ผมมาอยู่ตั้งหลายวันแล้วยังไม่เอาเหนือเอาใต้ผมก็สู้ไม่ได้ต้องแข่งกับผี เลยก็รับกรรมฐานปฏิบัติพอพวกเชียงรายมาก็ทำต่อ ต่อมาถึงวันที่นักศึกษามาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมพอ สิบแปดนาฬิกา ไฟฟ้าดับหมดเลยที่อื่นไม่ดับ ดับที่วัดอัมพวันที่เดียว และตอนนั้นสุนัขในวัดนี้ไม่มีเลยไม่รู้มาจากไหน หอนคืนยันรุ่งเลย อาตมาก็ให้พระเอาเทียนไปจุดตามห้องน้ำห้องส้วมใช้เทียนไข เพราะไฟฟ้าไม่ติดไม่รู้จะทำอย่างไร นักศึกษามาถึงดึกกว่ากำหนดการเสียงรถแป๊ดๆตรงตามที่บอกเลย เราทายสู้ผีไม่ได้ เมื่อเข้ามาถึงก็บอกอาบน้ำเดี๋ยวก่อนค่อยทานข้าว เขาบอกหิวจังเลยถ้าหิวก็กินก่อนเอ้า เลยก็รับประทานอาหารก่อนเสร็จแล้วก็ปฐมนิเทศเพราะว่าพรุ่งนี้ร้อยตำรวจโทชาญมนูธรรมจะมา ตอนนั้นอธิบดีสมพรเทพสิทธาเป็นประธานสภายุวพุทธ มีคุณอำนวยอินทรพูดมีหลายท่านพวกนั้นรู้หมด เขาจะมากันพอดีตอนเช้ารับโทรเลขจากจังหวัดแจ้งความให้ทราบว่า ร้อยตำรวจโทชาญมนูธรรมมาไม่ได้น้ำท่วมกรุงเทพต้องไปช่วยราษฎร อธิบดีสมพรเทพสิทธาจึงเป็นประธานแทน พอทานอาหารเสร็จอาบน้ำเสร็จอาตมาเรียกคณะอาจารย์มามีอาจารย์สมเด็จมุงเมืองและอาจารย์หญิงอีกสามคนพระปริญญาโทก็อ่านบันทึกที่ได้บันทึกไว้ให้ฟัง คณะอาจารย์น้ำตาล่วงเลยจริงตามนี้ทุกประการ อาจารย์สมเด็จบอกหลวงพ่อครับพอเปิดอบรมแล้วผมขอฝากนักศึกษาไว้ผมจะไปงานชาปนกิจศพของวิโรจน์ในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เลยก็ให้เอาไปบันทึกไปพิมพ์แจกในวันงานศพนั้นด้วย เขารู้เรื่องขึ้นมาทันทีเลยไม่ใช่ว่าเขาเล่าให้ฟังก่อนแล้วเราไปเล่าตามเขา มันก็เกิดมหัศจรรย์ขึ้นมาอย่างนี้ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย โปรดถามวิทยาลัยครูเชียงรายนี่อาตมาก็บอกเขาไปก่อนบอกไม่ตายตรงนู้นจะไปตายที่เขื่อน ทำให้คณะอบรมมาอบรมไม่ได้ถ้ามาจมน้ำตาย เลยรถชนตายเสียมันสะดวกดี และเขาได้มาก่อนมาคอยอยู่ที่นี่ก็มีประโยชน์ดี เล่าเรื่องวิญญาณรายงานตัวเนื่องจากว่านายวิโรจน์เขาได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมแล้ว สติเขาจึงดี อาตมาก็ถามเขาที่เขามานี้ว่าปวดมากไหม เขาบอกว่าหลวงพ่อแวบเดียวผมไม่รู้เรื่องเลย และผมก็มายืนอยู่อย่างนี้แหละครับ และไปพูดกับเขาเขาก็ไม่พูดด้วยเขาไม่เห็น อย่าลืมนะคนละภพคนละชาติอยู่ที่ไหนล่ะ เราอยู่ที่นี่แหละที่ว่างๆนั่งกันเต็มไปหมดแหละจะรู้เหรอมันคนละภพ ไม่ใช่สวรรค์อยู่บนฟ้านรกอยู่ใต้ดินอาตมาตรวจแล้ว ขุดลงไปแล้วมีสัตว์ไส้เดือนกับกิ้งกือ และถ้าหากว่าสวรรค์อยู่บนฟ้าเมื่อเครื่องบินบินไปต่างประเทศ อาตมาพยายามดูเมื่อไปเมืองจีนดูทางหน้าต่าง ถ้าสวรรค์อยู่บนฟ้าเมื่อเครื่องบินจะตกก็เรื่องเล็กเราก็อาศัยเทวดานอนสักคืนจะเป็นไรไป มันไม่มีนี่มันมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นนรกสวรรค์ก็รวมอยู่กับพวกเรานี่แหละเราไม่ทราบนะญาติโยมโปรดจำไว้ด้วย การเจริญวิปัสสนากรรมฐานนี่ไม่เฉพาะแต่มนุษย์ผีก็เจริญได้ ยกตัวอย่างแม่กาหลงมาเจริญกรรมฐานที่วัด เดี๋ยวนี้ยังอยู่ด้วยนะ เขานึกจากคำว่าเปรตเป็นเทพได้เป็นเทพธิดาได้ทันทีไม่มีการปฏิสนธิอยู่ที่วัดนี้ นี่เรื่องของวิญญาณรายงานตัวทำให้มีพยานหลักฐาน อาตมามีรูปถ่ายดูด้วยได้ผลเลย ได้สำเร็จญาณสิบหกเลย ทำไมถึงรู้ว่าสำเร็จญาณสิบหก เขาได้แสดงออกมาอย่างไร ญาติโยมจำไว้ให้ได้ คนที่ได้โสรสญาณญาณสิบหกนี่จะต้องเป็นรูปนี้เลย จะต้องกรรมฐานต้องได้จุดนี้ และไม่ใช่ว่ามนุษย์เราจะมาเจริญกรรมฐานเท่านั้น วิญญาณทั้งหลายก็มาเจริญกรรมฐานได้ เทพยดาเจ้าทั้งหลายก็มาเจริญกรรมฐานได้ บันทึกเพื่อให้เรื่องวิญญาณรายงานตัวเป็นรายงานการค้นคว้าเรื่องวิญญาณที่สมบูรณ์ จึงนำจดหมายและบันทึกของบุคคลที่สัมผัสกับเหตุการณ์อันอัศจรรย์นี้มาประมวลไว้เป็นหลักฐาน โดยพระภาวนาวิสุทธิคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม